เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกาะผีสิงที่จังหวัดชลบุรีครับ เกาะขามน้อยหรือเกาะผีถือเป็นหนึ่งในแปดเกาะบริวารที่ตั้งอยู่ในอำเภอศรีชัง จังหวัดชลบุรี สภาพเกาะปัจจุบันไม่มีผู้คนอาศัย ไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปา เคยมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่มีใครคิดมาปลูกบ้านพัก หรือว่าทำบังกะโลต้อนรับนักท่องเที่ยวบนเกาะแห่งนี้เหมือนเช่นเกาะอื่นๆในละแวกนั้น สาเหตุที่เป็นเกาะร้างจากปากคำบอกเล่าของชาวบ้านรวมถึงชาวเลที่หากินอยู่ตรงบริเวณนั้น ต่างก็เชื่อกันว่าที่ดินบนเกาะเป็นที่อาถรรพ์ จากประวัติเดิมที่เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเคยมีทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพเรือที่นี่ รวมถึงยึดเอาเกาะตะพง ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของเกาะนี้มาเป็นที่จอดเรือรบขนาดใหญ่ เหตุเพราะว่าร่องน้ำบริเวณนี้มีความลึกมากกว่าบริเวณอื่น จึงเหมาะกับการนำเรือขนาดใหญ่เข้ามา ซ้ำร้ายในช่วงเวลานั้นที่บ้านเราเกิดไข้ป่าระบาดอย่างหนัก ทหารอเมริกันจำนวนมากติดไข้ป่า มีบางคนที่เสียชีวิตจึงถูกนำมาฝังณเกาะขามน้อยแห่งนี้ ประกอบกับพื้นที่เดิมบนเกาะนี้ก็เคยมีชาวบ้านที่อยู่บนเกาะข้างเคียงอย่างเกาะขามใหญ่และเกาะสีชังที่นับถือศาสนาอิสลาม ต่างก็เคยนำศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ด้วยเหมือนกัน ช่วงเวลานั้นเกาะขามน้อยจึงกลายเป็นสุสานฝังศพเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโรคร้ายไปโดยปริยาย บางศพโชคดีหน่อยที่ลูกหลานมาสร้างหลุมฝังให้ ซึ่งส่วนมากเป็นศพคนจีนที่โดยประเพณีนิยมการฝังอยู่แล้ว ก็เอาศพมาฝังบนเกาะแห่งนี้พร้อมๆกับการทำเป็นฮวงซุ้ยให้ด้วยก็มี แต่ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันที่ญาติผู้ตายบางรายเอาศพใส่โลงแล้วมาทิ้งไว้บนชายหาด โดยไม่สนใจใยดี และไม่คิดเอาไปขุดหลุมฝังให้เรียบร้อยด้วย ทั้งนี้เนื่องจากว่าสาเหตุคงเกรงจะติดไข้ป่าด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้ คำเล่าขานจากผู้เฒ่าผู้แก่บอกไว้ว่าเกาะแห่งนี้มีวิญญาณเฮี้ยนอยู่มาก บางถึงขนาดเรียกที่นี่ว่าเป็นเกาะผีเลยด้วยซ้ำ เพราะมีผู้ที่เคยล่องเรือผ่านมาตอนดึกๆแล้วพบเจออะไรแปลกๆมากมาย ใครแล่นเรือผ่านไปมาในยามค่ำคืน มักจะถูกผีหลอกอยู่เป็นประจำ บางก็เห็นคนว่ายน้ำหรือเล่นน้ำเป็นกลุ่มใหญ่ๆอยู่หน้าเกาะ ระหว่างเกาะขามน้อยกับเกาะขามใหญ่ บ้างก็ว่าได้ยินเสียงร้องหวีดหวิวออกมาจากเกาะนี้ ทั้งที่ทุกคนต่างทราบกันดีว่าเกาะ นี้ร้างไม่มีใครอยู่ ชาวประมงบางคนที่เคยหาปลาช่วงดึกๆที่แวะมาจอดเรือพักมักเล่าว่า เห็นเป็นเงาลักษณะคล้ายคน ผิดแต่ว่าตัวสูงใหญ่เหมือนเปรต เดินโบกมือโยกเยก ไปมาอยู่บนเกาะครับ ก็มีผู้ ผู้พูดถึงกันอยู่บ่อยครั้ง บางรายโดนหลอกหนักหนาสาหัสขนาดถึงว่าขณะล่องเรือ หาปลาอยู่เพลินๆแล้วเห็นเหมือนมีอะไรบางอย่าง คล้ายกับเรือมุ่งตรงจากเกาะเข้ามาหาด้วยความเร็ว แต่พอเอาไฟส่องดูกลับต้องแทบช็อก เพราะแทนที่จะเห็นเป็นเรือชาวบ้าน แต่มันกลายเป็นโลงเปล่า ที่ลอยล่องเข้ามาราวกับมีคนดึงมา พูดง่ายๆก็คือถ้าหากใครจะวิ่งเรือผ่านเกาะ ที่ว่านี้ก็ต้องคิดดูให้ดีๆนะครับ หรือไม่ ก็ต้องใจกล้าน่าดู เพราะว่าบนเกาะแห่งนี้เขาลือว่าผีมันดุจริงๆ ส่วนหนึ่งคงเพราะเหล่าดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เป็นวิญญาณที่น่าสงสาร เนื่องจากส่วนมากเป็นผู้ที่ตายก่อนวัยอันควร เพราะเป็นโรคบ้าง รวมไปถึงบนเกาะนี้ก็แทบไม่มีใครขึ้นไปทำบุญหรือนิมนต์พระไปทำพิธีแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เลย เกาะจึงเต็มไปด้วยสัมภเวสีหรือผีไร้ญาติที่เวียนว่ายอยู่ตรงนั้น เฝ้ารอ อีกนานเท่าไหร่ไม่รู้กว่าจะได้ไปเกิด และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ของเกาะผี ที่ผม ได้นำมาเล่าในค่ำคืนนี้ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผีจะมีจริงหรือไม่นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ แต่กฎแห่งกรรมเวรกรรมมีจริงครับ ดังนั้นจงสร้างแต่ความดีเอาไว้นะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ระวังมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมานอนกับคุณนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม